สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง เมื่อเรารู้สึกหมั่นไส้อยากทำไม่ดีกลับใส่นาร์ซิสซิสต์บ้าง ซึ่งพูดตามตรงว่ามานาก็มีบาง moment ที่รู้สึกแบบนี้นะคะ แล้วก็ล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้มีคนคนหนึ่งในวงสังคมของมานาเขาก็รู้สึกแบบนี้เช่นกันนะ ก็เลยได้มามีบทสนทนาคุยกับมานาว่า เออจะทำยังไงดี เพราะว่าเรารู้สึกแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วมานาก็มานั่งคิดนะว่าเรื่องนี้คุณผู้ชมหลายๆคนที่มีนาร์ซิสซิสต์ในชีวิต หรือเคยมีนาร์ซิสซิสต์ในชีวิตเนี่ย ก็อาจจะรู้สึกแบบนี้บ้างนะคะว่าเวลาที่เราถูกเขาทำร้ายมากๆ ถูกทำให้โกรธโมโหหรือเสียใจมากๆเนี่ย บางทีเราก็มีบาง moment ที่เราอยากจะทำให้ทำอะไรสักอย่างใส่กลับไปอ่ะ ให้เขารู้บ้างว่าเนี่ยเห็นไหมรู้สึกยังไงบ้างถ้าโดนทำกลับอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดกันว่าเรื่องมันเป็นมายังไงนะ แต่ว่าก่อนที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยมานาพูดอย่างนี้ก่อนว่า ในเรื่องของการแก้แค้นเอาคืนนาร์ซิสซิสต์เนี่ยมานาเคยพูดเอาไว้ในคลิปหนึ่งนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมถ้ายังไม่เคยดูนะมานาจะใส่ลิงก์เอาไว้ในตอนท้ายของคลิปวันนี้นะคะ ตามไปดูได้แน่นอนนะ แต่ถ้าใครยังไม่ อยากดูตอนนี้ ขอเล่าให้ฟังสั้นๆสรุปให้ฟังสั้นๆว่าในคลิปนั้นมานาพูดว่าการแก้แค้นที่ดีที่สุดก็คือการมีชีวิตของเราให้ดีที่สุด การที่หันกลับมาโฟกัสที่ตัวเองทำตัวเองให้ดี เลือกคนดีๆสิ่งดีๆให้กับตัวเอง คือทำยังไงก็ได้ให้เรามีความสุขให้เรามีชีวิตที่ดี การที่เรามีชีวิตที่ดีในในวันที่ไม่มีนาร์ซิสซิสต์อยู่เนี่ย นี่แหละคือการแก้แค้นที่ดีที่สุด ตามความคิดเห็นของมานาแล้วก็หลายๆคนที่เขาพูดกันในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะ ทีนี้เรามาลงรายละเอียดกันว่าการหันกลับมาโฟกัสที่ตัวเองทำตัวเองให้ดี หรือว่ามีชีวิตที่ดีเนี่ย มันต้องทำยังไง ใช่ไหมสำหรับมานาเนี่ย อันนี้มานาพูดว่าสำหรับมานา เพราะว่าคุณผู้ชมอาจจะมองอย่างมองไม่เหมือนกันอาจจะมีความคิดต่างกัน อันนี้ได้เลยเต็มที่มานาไม่ได้จะบอกว่าต้องอย่างนี้อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ คือการมีชีวิตที่ดีสำหรับมานาเนี่ย มานาก็ถามตัวเองว่าการมีชีวิตที่ดีสำหรับมานาเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้าง ถึงจะเรียกว่าอย่างนี้มีชีวิตที่ดี ซึ่ง ถ้าจะให้คิดแบบตื้นๆที่สุดเลยก็คือเราอยากได้อะไรล่ะ อยาก การมีชีวิตดีคือการมีงานทำที่ดี มีเงินเดือนที่ดี มีรถดีๆขับ ใช่ไหม ไม่ต้องห่วงว่ารถจะเสียวันไหน หรือต้องเปลี่ยนอะไรยังไงเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ การมีคนดีๆอยู่ข้างๆ เป็นแฟนเป็นเพื่อนใครก็ได้นะ การอยู่ในที่ที่ชอบ <laughs> ที่ที่ชอบ เอ่อ อยู่ในที่ที่เราพึงพอใจ จะเป็น ประเทศไหน จะเป็นเมืองไหน จะเป็นจังหวัดไหน จะเป็น สถานที่แบบไหนอะไรก็ว่าไป อยากทำงานแบบไหน อยากทำงานแบบ สำหรับมานานะ ชอบ work from home นะคะ เไปออฟฟิศก็ได้นะ แต่ว่า prefer work from home มากกว่านะคะ อยากได้บ้าน อยากซื้อบ้านอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เรื่องส่วนตัวจริงๆ เพราะว่ามานาเช่าบ้านมาประมาณ สิบหกสิบเจ็ด ปีได้แล้วนะ ไม่อยาก ไม่กล้าจริงๆ ไม่กล้าคิดว่าค่าเช่าบ้านรวมกันแล้วเท่าไหร่ คือฉันซื้อบ้านได้กี่หลังไปแล้ว <laughs> เลยไม่คิดดีกว่านะ นั่นแหละ เอาเป็นว่า ในช่วงเวลาเกือบ สิบ ปีที่ผ่านมาที่มานาตัดการติดต่อหรือ go no contact กับ narcissist ไปหลายๆคนเนี่ย มานาก็หันกลับมาโฟกัสที่ตัวเองแบบนี้ ไล่ไปเลยว่า list ที่ฉันอยากได้มีอะไรบ้าง ฉันจะต้องทำยังไงถึงจะได้สิ่งเหล่านี้มาใช่ไหมคะ ก็คือมาวนวุ่นอยู่กับเรื่องพวกนี้แหละ ทำให้เราไม่ได้ไปใส่ใจเรื่องของคนอื่น ไม่ได้ไปใส่ใจเรื่องดราม่า ไม่ได้ไปแคร์ว่า narcissist เขาจะเป็นยังไงอะไรก็ว่าไป ทีนี้ fast forward มาถึงปัจจุบันที่ว่าพอเราทำตัวให้ดีเราพยายามเลือกสิ่งดีๆให้ตัวเอง ทำให้ได้สิ่งที่เราต้องการตาม list ที่เราพูดไว้ตะกี้ว่าชีวิตที่ดีต้องหน้าตาแบบนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม พอเราได้ดีแบบนี้แล้วเนี่ย บางทีมันก็มีบาง moment ที่เรารู้สึกว่า แหมอยากให้ narcissist รู้จังเลยว่าเราเนี่ยไปได้ดีขนาดไหน เรามีอะไรบ้าง เราแบบว่าได้ดีเพียงใดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ มันก็ มันห้ามไม่ได้ <laughs> พูดตรงๆ คือเนี่ยมันก็เป็นอารมณ์หนึ่งของมนุษย์นะที่ฝรั่งเขาเรียกว่า petty นะคะ petty ก็คือแบบ รู้สึกแบบหมั่นไส้ รู้สึกอยากจะเอาคืนบ้างอะไรประมาณนี้นะ อย่างที่เกริ่นไว้ตอนต้นนะคะ ว่าคนในสังคมคนหนึ่งของมานาก็รู้สึกแบบนี้นะ เขาก็เลยมาปรึกษากับมานาว่าเนี่ย ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาอดทนทำงานกับหัวหน้าแย่ๆมาเกือบปี เพราะว่าเขามีเหตุจำเป็นให้ต้องทนนะ แล้วพอถึงวันที่เขาพร้อมจะลาออกเขาก็ลาออก แล้วก็มาได้งานใหม่ที่ดีกว่างานเก่าอะไรประมาณนี้ แล้วเขาก็เลยมามีโมเมนต์ที่ว่าเนี่ยอยากจะกลับไปพูดอะไรกับหัวหน้าซะเหลือเกินว่าแบบ ฉันเนี่ยเห็นไหมล่ะที่เธอต่อว่าฉันว่าอย่างนั้นอย่างนี้ที่เธอ ใส่ร้ายฉันหรือดูถูกฉันว่าอย่างนั้นอย่างนี้ว่าฉันไม่เอาไหนอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมว่าทุกวันนี้ฉันได้งานดีขนาดไหน ฉันได้เงินเยอะขนาดไหน ที่เธอบอกว่าฉันไม่มีวันได้อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งพูดเลยว่ามานาฟังแล้ว get get โคตร <laughs> ว่าแบบ เออ ใช่ เราก็เคยรู้สึกแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ คำถามคือในเมื่อรู้สึกอย่างนี้แล้วจะทำยังไง กลับไปพูดใส่หัวหน้าอย่างที่พูดตะกี้เหรอ ใช่ไหมคะ ข้อสรุปที่ได้ก็คือว่าไม่ควรทำ คือสาเหตุที่บอกว่าไม่ควรทำเนี่ย มันก็มีดังนี้นะ มา มานา list มาสามข้อนะคะ คือว่าข้อแรกเนี่ย เหตุผลที่ไม่ควรทำ ไม่ควรกลับไปพูดอะไรใส่ narcissist เนี่ยนะ ก็เพราะว่าบางทีเรื่องมันจบไปแล้วนะ ก็ปล่อยให้มันจบไปแบบนั้นแหละนะคะ การที่กลับไปพูดอะไร ต่อไปเนี่ย มันก็เหมือนกับเราไปกวนตะกอนให้มันมีดราม่าขึ้นมาอีกใช่ไหม อาจจะเกิดการ ไม่พอใจหรือด่าทอกันไปกันใหม่ก็ได้ คือเหมือนเรื่องมันจบแล้วก็จบไปดีกว่า ข้อสองในเหตุผลข้อสองที่เราไม่ควรไปพูดอะไรอย่างนี้กับ นาร์ซิสซิสต์ นะ ก็คือหนักกว่าข้อแรกว่าข้อแรกอาจจะด่ากันไปกันมา แต่ทีนี้ถ้าเขาไม่ด่าล่ะ หรือถ้าเขาถ้าเขาด่าเราไม่จบอะใช่ไหมคะ คือ นาร์ซิสซิสต์ เนี่ยเราพูดเราไม่รู้เลยว่าเขาจะมีความแค้นเคืองได้ขนาดไหน เขาจะอาฆาตได้ขนาดไหน เขาจะมาเอาเรื่องเราซึ่งซึ่งหน้าให้แรงยังไง หรือหนักกว่านั้นคือไปหาเรื่องเราแทงข้างหลังอะคือไปไปแอบทำอะไรสักอย่างโดยที่ผลกระทบเนี่ยมาถึงเราแล้วเราไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนทำก็ได้ใช่ไหมคะ อาจจะไปใส่ร้ายป้ายสีกับคนในวงสังคมของเราไปใส่ร้ายป้ายสีกับในกรณีนี้คือที่ทำงานใหม่เกิดเขารู้จักกันหรือว่าต่อให้ไม่รู้จักส่งอีเมลไปแจ้งหัวหน้าหรือแจ้งใครในบริษัทว่าเนี่ยพนักงานคนนี้เคยทำงานบริษัทฉันแล้วมันเลวอย่างนั้นอย่างนี้ก็ได้ แล้วเราก็ถูกสอบสวนถูกอาจจะเผลอเผลอถูกไล่ออกอะไรก็ว่าไปคือมันคุ้มไหมกับการที่ได้รู้สึกสะใจชั่ววูบคำถามเนี่ยคือมานะก็ถามเขานะว่าไอ้ผลที่จะตามมาที่เราคาดการณ์ไม่ได้เลยว่ามันจะหนักหนาเพียงใดเนี่ยหรืออาจจะไม่มีอะไรก็ได้ใช่ไหมคะแต่ไม่มีอะไรก็ได้มันก็ดีเราก็ไม่พูดถึงเรื่องดีไงเราช่องนี้เราพูดถึงเรื่องไม่ดีกันใช่ไหม นั่นแหละถามว่าไอ้ความเสี่ยงต่ออะไรก็ไม่รู้ที่ตามมาเนี่ยมันคุ้มไหมกับการที่ได้รู้สึกสะใจแค่เพียงเสี้ยววินาทีแค่แค่ไม่กี่วินาทีประมาณนี้เหตุผลที่สามที่เราไม่ควรจะไปพูดอะไรกับ นาร์ซิสซิสต์ นะคะก็คือว่าถ้าคนอื่นเห็นการกระทำของเราหรือว่าได้ยินสิ่งที่เราพูดใส่ นาร์ซิสซิสต์ เนี่ยเขาอาจจะมองเราไม่ดีไปเลยก็ได้คือเขาคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ได้มารับรู้กับเราหรอกว่าเรื่องที่เรามีกับ นาร์ซิสซิสต์ เนี่ยมันเป็นมายังไงมันมีตื้นลึกหนาบางยังไงมันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังยังไงเขาหลายๆคนเขาไม่รู้เพราะว่า นาร์ซิสซิสต์ เนี่ยมักจะสร้างสร้างภาพเก่งแล้วก็บวกกับว่าเราที่เป็นเหยื่อบางทีเราก็ไม่ได้ไปพูดอะไรกับใครเราก็ทนของเราอยู่คนเดียวใช่ไหมคะคนอื่นก็เลยไม่ได้รับรู้ด้วยแล้วพอมาวันนี้อย่าลืมนะคนอื่นไม่รู้เรื่องอะไรมาก่อนอันนี้เราเห็นแค่ว่าเราเนี่ยไปพูดไม่ดีใส่ นาร์ซิสซิสต์ เราไปใส่ นาร์ซิสซิสต์ ว่าเห็นไหมว่าถ้าเธอด่าฉันอย่างนี้อย่างนั้นฉันได้ดียังไงรู้ไว้ซะว่าฉันเนี่ยขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยคนอื่นเขามองเราไม่ดีแน่นอนแล้วถ้ามองเราไม่ดีแล้วมันจบแค่นั้นเขากลับบ้านไปก็เรื่องของเขาก็แล้วไปแต่ถ้าเกิดว่าโลกมันกลมล่ะถ้าเกิดเขาไปพูดต่อไปเข้าถึงหูใครต่อใครใช่ไหมคะคืออย่าดีกว่ามานะคิดว่ามันไม่คุ้มนะจากที่เราไม่ผิดใช่ไหมคะเราจะกลายเป็นคนผิดขึ้นมาทันทีซึ่งมันเรื่องมันไม่แฟร์มาอยู่แล้วอะแล้วมาวันนี้เรากลายเป็นคนผิดหนักกว่าเดิมนี่ <laughs> พูดเลยว่าโคตรไม่แฟร์ประมาณนี้ เพราะแบบนี้นะคะมานามานาก็เลยบอกเขากลับไปว่าอย่าพูดอะไรเลยดีกว่า เขาก็แบบว่า แหมแต่แบบ มันก็คันปากนะอะไรอย่างเงี้ย คำตอบก็คือว่าโอเค ถ้าว่าเราไม่เจอ narcissist อีกมันก็ง่ายใช่ไหมคะเพราะเราก็ไม่มีโอกาสอะไรไปพูดกับเขาอีก เราก็ถูกบังคับให้เราไม่ต้องพูดอะไรไปโดยปริยายใช่ไหม แต่กรณีนี้คือเขาจะต้องกลับไปเจอหัวหน้าเก่าแล้วเขากลัวที่จะแบบยั้งปากไม่ได้ถามว่าแล้วจะทำยังไงทำยังไงมานาตอบอย่างนี้ว่า ก็ถ้าอยากจะพูดนักนะ <laughs> ก็ให้ ให้ บทสนทนามันเป็นไปแบบนี้จะทำยังไงไม่รู้แต่ให้บทสนทนาเป็นแบบนี้ก็คือว่า เวลาที่เรา เจอ narcissist เนี่ยในกรณีนี้หรือหลายๆกรณีเนี่ยก็มักจะถามถึงสารทุกข์สุขดิบใช่ไหมคะถามถึงอัปเดตอะไรเงี้ยว่าเป็นยังไงเป็นมายังไงที่ผ่านมาเป็นยังไงกรณีนี้คือพอดีว่าเป็นภาษาอังกฤษนะเขาก็หัวหน้าก็คงจะถามว่า how have you been หรือว่า where are you working now หรือว่า how's the new job อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะคือมันตาม มารยาทตามบทสนทนาชิดแชทอะที่เขาจะต้องพูดคุยกันประมาณนี้ การตอบคำถามคำถามนี้นี่แหละที่ว่า how have you been how's the new job หรือว่า where you working now อะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะถามเนี่ยแต่ทำนองเนี้ยการตอบคำถามนี่แหละนี่แหละคือท่อนที่เราจะเอาคืน เราเอาคืนยังไงเอาคืนด้วยการที่ตอบคำถามแบบตรงๆไม่มีน้ำเสียงไม่มีสีหน้า negative อะไรทั้งสิ้น คือนิ่งๆเฉยๆหรือจะยิ้มก็ได้ถ้าอยากให้บอกว่าหนักกว่านี้คือทำตัวเองให้ดูว่ามีความสุขมากที่สุดในโลกอะแล้วก็ตอบคำถามอ๋อ the new job is blah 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 I'm working here now I really like it blah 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 อะไรก็ว่าไป คือ narcissist เนี่ย นอกจากว่าจะไม่ยินดีไปกับเราเวลาที่เราได้ดีหรือว่าเรามีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแล้วเนี่ย การที่เรามีความสุขมากๆเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ <laughs> เขาจะเจ็บที่สุดเลยเพราะตัวเขาเนี่ยแหละคือคนที่ไม่มีความสุข เขาเนี่ยเต็มไปด้วยความทุกข์ตลอดเวลานอกจาก จะอิจฉา หมั่นไส้ไม่พอใจคนอื่นแล้วเอาแค่ตัวเขาเองอ่ะมานาเคยพูดไว้หลายทีแล้วนะคะว่าในหลายๆคลิปนะ ว่า narcissist คือคนที่รับตัวเองไม่ได้ narcissist คือคนที่เกลียดตัวเองโกรธตัวเองไม่พอใจในตัวเอง รับด้านที่ไม่ดีของตัวเองไม่ได้ แล้วถ้าคนปกติเราก็มีด้านที่เรารับไม่ได้เหมือนกันแต่เราก็จะพยายามแก้ไขปรับปรุงตัวเองแต่ narcissist ไม่ยอมลงมือทำไงเลือกทางง่ายใช่ไหมคะไม่แก้ปัญหาแต่โกหกเอาสร้างภาพเอาใช่ไหมเรารู้อยู่แล้วเรื่องพวกนี้นะ สรุปก็คือปัญหาก็ยังอยู่ เพราะฉะนั้นความทุกข์เขาก็ยังอยู่กับไอ้การที่เขารับตัวเขาไม่ได้นั่นแหละ ต่อให้ไม่มีใครไปทำอะไรเขาเขาก็ทุกข์พออยู่แล้วและยิ่งวันนี้มาได้เห็นเรายิ้มแฉ่งปากฉีกถึงหูสองข้างเนี่ยนะแล้วก็พูดด้วยความ แบบว่าความร่าเริงเต็มที่ว่าแบบโอ๊ยงานใหม่หรอฉันเนี่ยนะทำที่นั่นที่นี่โอ้ได้เงินเยอะขึ้นเยอะเลยหัวหน้าใหม่ก็ดีดีเธออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะโอ้โห เนี่ยแหละ นี่คือการเอาคืน ทีนี้เรามาจารณัยกันว่า เราได้พูดอย่างนั้นกลับไปแล้วเรื่องหรือว่า สิ่งที่เราจะตามมาสิ่งที่เราจะได้ตามมาคืออะไร ก็คือ เราได้บอกเขาว่าข่าวดีของเราคืออะไร โดยที่เราไม่ได้เป็นคนพูดขึ้นมาเองใช่ไหมคะ เราไม่ได้โทรไปบอกนี่ narcissist รู้ไว้นะจ๊ะว่าฉันเนี่ยไปได้ดีขนาดนี้ <laughs> อันนี้คือ being petty นะคะ อันนี้เราไม่ได้ทำเขาถามเราเองเราก็แค่ตอบคำถาม และสิ่งที่เราพูดทุกอย่างเป็นความจริงหมด นี่คือเหตุผลแรกนะที่ว่าทำไมวิธีนี้เป็นเรื่องที่ดี เหตุผลที่สองก็คือว่า narcissist แน่นอนว่าฟังฟังเราพูดอย่างนี้แล้วเนี่ยเขาต้องไม่พอใจ เขาต้อง หมั่นไส้โกรธอะไรก็ว่าไปหนักขึ้นไปอีกใช่ไหมคะ เขาอาจจะมีโอกาสสูงนั่นแหละที่จะเอาเราไปด่าให้คนอื่นฟังทีหลัง อุ้ยดูสิแต่คนนี้คนนี้มาพูดใส่ฉันว่ามันได้ดีอย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> คนอื่นฟังเนี่ย ถ้าเป็นคนที่ไม่ toxic แบบ narcissist นะ ถ้าเป็นคนปกติฟังเขาจะรู้ว่า เฮ้ย you ไปด่าอะไรเขา เขาก็แค่ตอบคำถามอยู่เปล่าวะ ใช่ไหมคะ เธอถามเขาเขาก็ตอบไม่เห็นจะ เสียหายหรือเป็นเรื่องผิดตรงไหนเลย เธอเป็นอะไรมากปะเนี่ยอิจฉาเขาใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมคะ คนปกติจะดูออก เหตุผลข้อที่สามก็คือว่า ถ้ามีคนอื่นอยู่ในบทสนทนานั้น สมมุติว่าเราพูดคุยกับ narcissist แล้วมีคนอื่นอยู่ด้วย แล้ว narcissist ถามเป็นยังไง อะไรก็ว่าไปแล้วเราตอบกลับไปว่าเราเป็นยังไงเนี่ยนะ คนอื่นอยู่ด้วยเขาได้ยินด้วย แล้ว narcissist จะโกรธ คนอื่นก็ยิ่งเห็นว่าแบบ คือมีเรามีพยานว่า เอ้าเขาก็เขาก็แค่ตอบคำถามอะ ไม่เห็นจะพูดอะไรไม่ดีตรงไหนเลย ไม่ได้ด่าใคร ไม่ได้พูดถึงเรื่องไม่ดีของใครแต่อย่างใด เขาก็แค่ตอบคำถามว่าเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็เธอถามเขาใช่ไหมคะ คือ เราเนี่ย in the clear in every way นะคะ จะ narcissist ไปพูดต่อหรือว่าคนอื่นจะยินเราเห็นเราตรงนั้น เราคือแบบดูดีหมดอะเราเป็นคนดีหมด แต่ว่าเรากับ narcissist เนี่ยจะรู้กันสองคนว่า มันมีอะไรมากกว่าในคำตอบนั้นใช่ไหมคะ โอเค มานาหวังว่าสิ่งที่มามานาแชร์มาในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ มานาขอสรุปแบบนี้ว่า เราถ้าเราตัด narcissist ไปแล้วเนี่ย ก็ปล่อยเขาไปเถอะนะ ต่างคนต่างก็มีวิถีชีวิตมีทางเดินไปของตัวเองนะคะ แล้วเขาจะเลือกเดินไปทางไหนก็เรื่องของเขา สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราเนี่ยเลือกเดินไปทางไหน แล้วสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นคือ ทางเดินที่เรากำลังเดินอยู่เนี่ย มันจะพาเราไปถึงจุดหมายหรือสิ่งที่เราต้องการจริงหรือไม่ เรามาโฟกัสตรงนี้กันดีกว่า เรามาทำให้เราได้สิ่งดีๆที่เราต้องการกันดีกว่านะคะ เรื่องของคนอื่นที่ไม่ดีไม่สร้างสรรค์ปล่อยเขาไปเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ